และแล้วในที่สุดทาง Official ก็ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่า Collab Devil May Cry จะเข้ามาในวันที่ 6 เดือนสิงหา เพราะฉะนั้นก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วที่เราจะมาทำไกด์แนะนำทีมกายภาพให้กับตัวของป๋าเวอร์จิลเพราะว่าทีมไฟเราทำครบแล้วป่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาเริ่มกันเลย ก็สวัสดีท่านผู้ดูทุกคนทุกท่านด้วยเลยนะครับผมก็อย่างที่ผมกล่าวไปข้างต้นเนาะว่าอีกประมาณ 8-7 วัน Collab Devil May Cry ก็จะเข้ามาใน PGR Serve Global ของเราแล้วนั่นเองนะครับผม หลังจากที่ผมทำตัว sup แล้วก็ตัวแท้งของทีมไฟไปเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็มาถึงตัว main point หรือตัวหลักที่ชายไทยหลายๆคนนะ ไม่ใช่แค่ชายไทยหรือว่าเกมเมอร์ชาวไทยนะ เกมเมอร์ทั่วโลกรอคอยเลย นั่นก็คือตัวของ ทีมกายภาพที่จะมารองรับให้กับตัวของป๋าเวอร์จิลที่กำลังจะเข้ามาในวันที่ 6 สิงหาคม ซึ่งตัวแรกที่ผมจะนำเสนอให้กับเพื่อนๆ ก็คือตัวของเจ๊ฮันหยิงนะครับผม tank rank S 6 ดาว meta กายภาพนั่นเองนะครับผมโอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ และนี่ก็จะคือโฉมหน้าของเจ๊ฮันหยิง ตัว tank meta ของทีมกายภาพในปัจจุบันณตอนนี้เลยนั่นเองนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งแท้งครับเล่นง่าย damage แรงเหมือนกับตัวของนานามิกับลุงเบะ แต่ก็อาจจะแรงไม่ได้เทียบเท่ากับตัวของนานามิหรือว่าลุงเบะสักเท่าไหร่ แต่ก็ยังถือว่า damage ก็ถือว่าแรงในระดับหนึ่งเลยนะครับ สำหรับตัวของเจ๊ฮันหยิงนะครับผม ซึ่งอุปกรณ์ของเราเราก็สามารถใช้อุปกรณ์ 5 ดาวทดแทนให้กับเจ๊แกไปก่อนได้นะครับผม แต่การเล่นก็อาจจะติดขัดนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเราไม่มีอุปกรณ์ประจำตัวให้กับเจ๊แกเนาะแต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็พอเล่นได้อยู่นั่นเองนะครับผม ส่วน Set Memory ผมก็จะจัดไว้ประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับ ส่วน skill การฝัง Memory นะครับผมก็จะใส่เป็นประมาณนี้เนาะก็คือด้านล่างจะเป็น class skill นั่นเองนะครับผม 6 ช่องนะ ส่วนด้านบนนะครับ ถ้าจะให้ดีก็คือเป็นตัวของ Attack กับ Critical จะดีที่สุดนั่นเองนะครับผมสำหรับออฟเนาะ สรุปเลยนะครับผมการฝัง skill Memory นะ ด้านบนใส่เป็น cri โจมตีนะครับผม 6 ช่อง ด้านล่างใส่เป็น class skill 6 ช่องนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะสำหรับการฝัง memory ให้กับตัวของเจ๊ฮันหยิงนั่นเองนะครับผมโดยสายของเจ๊แกเราก็จะเล่นเพียงแค่ class skill อย่างเดียวเลยนะครับผมหรือใครจะเล่นเป็นSpirit Move ก็ได้นั่นเองนะครับผมหรือสาย ulti แรงเนาะก็พอเล่นได้อยู่นะครับผมถ้าเราไม่มีตัว DPS ธาตุกายภาพนะครับผมถ้าเกิดว่าเรามี DPS ธาตุกายภาพอยู่แล้ว เราก็ใส่เป็น class skill แทนนั่นเองนะครับผมหรือเพื่อนๆที่กะจะเล่นเวอร์จิลก็ใส่เป็น class skill เหมือนเดิมได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Memory แล้วก็การฝัง skill Memory นะไม่มีอะไรซับซ้อนมากนะครับผมสำหรับตัวของเจ๊ฮันหยิงนั่นเองนะครับผม ส่วน Awaken นี้เราจะใช้เป็นออฟแดงเป็นหลักนั่นเองนะครับผมก็เพื่อนๆสามารถเลือกใช้ได้นะว่าจะเอาออฟแดงออฟเหลืองหรือว่าออฟฟ้านะส่วนผมจะเอาเป็นออฟแดงนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยนะสำหรับตัวของ Awaken นั่นเองนะครับ โอเค ต่อจากนี้นะครับผมเราจะไปดูที่แนวทางในการเล่นตัวของเจ๊ฮันหยิงแบบพื้นฐานง่ายๆกันเลยนะครับผมไปดูกันเลยนะ โอเคนะครับผมเราก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่าตัวของฮันหยิงนั้น จะไม่มีการเก็บแต้มออฟทั่วไปเนาะจะเป็น stack ขึ้นอยู่ด้านบนนี้แทนนั่นเองนะครับสำหรับตัวของเจฮันหยิงนะโอเค โดยอย่างแรกเลยนะครับผมเพื่อนๆสามารถเลือกที่จะเปิดใช้ออฟไหนก่อนก็ได้นะครับผมว่าจะเป็นออฟเหลืองหรือว่าออฟแดงนั่นเองนะครับผมหรือจะใช้สลับแดงหนึ่งครั้งเหลืองหนึ่งครั้งแดงหนึ่งครั้งเหลืองหนึ่งครั้งก็ได้นั่นเองนะครับโดยถ้าเป็นเทคนิคประจำที่ผมใช้นะ ผมจะกดแต่ออฟแดงล้วนๆเลยได้ดีนะครับผมโอเคนะอย่างแรกผมจะใช้เพียงแค่ออฟแดงนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ นี่นะครับผมพอเรากดไปสักพักแล้วนะครับ มันจะขึ้นเป็น stack สีเขียวอย่างนี้นะ ให้เรากดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมมันก็จะเป็นการเก็บ stack ข้างล่างนั่นเองนะครับผมอีกรอบหนึ่งเนาะโอเค จะเป็นคล้ายๆการกางอาณาเขตนั่นเองนะครับผมให้เราโจมตีปกติไปเนาะพอ stack พินเราเต็มแล้วนะก็ให้เพื่อนกด ulti ได้เลยนะครับผมอย่างนี้นะ พอเรากด ulti แล้วเจ๊แกก็จะปลดบังไคขึ้นมานั่นเองนะครับผมโอเค อย่างต่อมานะครับ ก็คือเราจะกดที่ ulti ของเจ๊แกไปเรื่อยๆเลยนั่นเองนะครับผมจะกด stack เขียวเราจะหมดนะ โอเค ไปเลยครับหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง โอเค พอขึ้นแอนิเมชันอย่างนี้นะครับผมให้เรากดที่โจมตีหนึ่งครั้ง แล้วก็กดออฟเหลือฟ้าอีกหนึ่งครั้งนะครับผม โอเคนะ พอเรากดออฟฟ้าเสร็จมันก็จะขึ้น ulti อย่างนี้นะครับผมก็ให้เรากด ulti ค้างนะครับผมปุ๊บ มันจะเป็นการปิด ulti แบบนี้ แล้วก็กลับสู่โหมดเดิมนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เล่นไม่ยากเลยนะครับสำหรับตัวของเจ๊ฮันหยิงนะ อันนั้นหวังว่าเพื่อนๆจะตามทันนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ทันก็สามารถกอดูอีกรอบได้เลยนะครับผมโอเคเนาะมาครับมาเก็บ stack เลยแป๊บนึงนะผมขออนุญาตเก็บ stack สักครู่นึงนะครับทุกคน ทีนี้ผมจะใช้เป็นเหลืองเหลืองแล้วก็แดงนั่นเองนะครับผมต่อไปนี้นะ โอเค ขอให้เก็บสัก7แล้วกัน โอเคครับผมมา อย่างต่อมานะครับผมเราจะใช้เป็นเหลืองเหลืองเลยนะผมปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็แดงก็ได้นั่นเองนะครับผมปึ๊บอย่างนี้ แล้วก็ ulti รอบนึงนะครับผมตัวของเจ๊ฮันหยิงค่อนข้างเล่นง่ายนะทุกคนนะไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยนะเทียบกับตัวแท้งตัวอื่นเนาะก็เล่นง่ายแต่ damage ก็มีด้วยเหมือนกันเนาะ ประมาณนี้เลยนะครับผมปึ๊บ นี่แหละนะครับ ตัวของ combo ของเจ๊ฮันหยิง ก็ไม่มีอะไรมากนั่นเองนะครับผมเพียงแค่เพื่อนๆเนาะมี stack พินก็สามารถใช้ orb แดงหรือว่า orb เหลืองเปิดก่อนก็ได้นั่นเองนะครับผมพอเราเปิดเสร็จปุ๊บก็กด skill ulti จิ้ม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 ไปจนกด stack พินเราจะเด้งขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเนาะก็ไม่มีอะไรซับซ้อนครับสำหรับตัวของเจ๊ฮันหยิงนะก็เป็นหนึ่งตัวที่เล่นง่ายนั่นเองนะครับผมฝึกแป๊บเดียวก็สามารถเล่นได้แล้วนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้เนาะก็อาจจะสั้นนิดนึงนะเพราะว่าตัวของเจ๊แกเข้าใจง่ายครับผมเล่นง่ายเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางในการปั้นแล้วก็การเล่นตัวของเจ๊ฮันหยิงแบบพื้นฐานนะครับ ไว้คลิปหน้าจะมาแนะนำเป็นแนวทางการเล่นตัวของอาริสะนะครับผม support ของ meta กายภาพนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย